โอ้ นี่ก็ได้มาอีกแล้วครับ อันนี้ อันนี้รอบที่สามบ่ อันบ่
รอบที่สามรอบที่สาม
รอบที่สามว้าเขาท่าตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดตัวอีรอบนี้แปดตัวห่วย
อ่า
เริ่มค่ำก็เริ่มดีขึ้นตัวละ <laughs> เออเขาท่าเขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักสุผู้สุคนครับผม วันนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่เชิญเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดไอ้นี่เนาะ เอ่อ ไปจับกระสือ <laughs> เพราะว่าได้ข่าวว่ากระสือมันลงอยู่รออ่างว่าซั่นเออมันเป็นจังไดกระสือนะครับ เอ่อประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้เป็นเหยื่อ นี่นี่เป็นเหยื่ออันนี้ ตะไคร่ เขาเรียกว่าตะไคร่กระสือว่าซั่น ประมาณนี้พี่น้อง ตะไคร่กระสือเอาไปดักปลาครับ เอาไปดักปลาเอาไปตกปลา ประมาณนี้ครับ ก็พอดีได้ขนมปังมาพร้อมได้ขนมปังได้ อิหยังฮู้บ่ฮู้จักบ่ค่อยฮู้ปานใด เออแล้วก็ได้อาหารหัวอาหารมาพร้อม มันก็สิเป็นตะกร้อเนาะ เป็นตะกร้อมันก็สิมีเบอร์ของมันอยู่อันนี้เบอร์ห้า เบอร์ห้าเบอร์ห้า เบอร์สี่ เดี๋ยวให้พระเอกการพาเฮ็ดบัดนี้ พูดน่ะ คาบยาเส้นแต้เลยวะเขาว่า มาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่บัดนี้ เฮ็ดแบบใด อ่าเบิ่ง เบิ่งอันพระเอกการที่ ผสมอาหาร ตกเบ็ดให้เบิ่งเนาะว่าสิมีอิหยังแหน่
นี่เหมยเหมย
เฉพาะอันพวกนี้ก็หมดไปแปะห้าร้อยพุ่นน่ะ ปาดว่ามันนิดหน่อย <laughs> มันมันมันหลายอย่างเนาะมันบ่แม่นแค่อัน อ่าด่างกระสือซื่อๆเนาะมันเป็น มีเอ่อด่างกระสืออันละบ่กี่บาทเองอันละสิบกว่าบาท เออ อันละสิบแปด สิบเจ็ดบาทเอง ด่างกระสือประมาณนี้ แต่มันก็สิแพงพวกนี้แด่แพงอัน เอ่อพวกนี้แด่ หลายๆอย่างเนาะรวมๆกันค่าก๋วยเตี๋ยวน้ำมันก็เลยแพง ก็ตกเกือบ แบงค์ห้าร้อยปิวเนาะ อ๋อ หลอดไฟนำเนาะ หลอดไฟหลอดไฟไปตั้งเท่าไหร่วะ
ร้อย
ร้อยกว่าบาทเนาะ
กว่าบาท
เออแม่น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  อันนี้ก็เบิดอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาท ก็ได้มาเบิ่งกันจังซี่ล่ะ หามันที่ดีเนาะ <laughs> ประกอบ ตอนนี้ประกอบเบ็ด อันนี้เบ็ดลาวหรือเบ็ดฝรั่งเนี่ย
เบ็ด เบ็ดลาวคักเลย
เบ็ดลาวเนาะฝรั่งบ่เห็นใส่จักเที่ย
บ่แม่น
เขาว่าแต่เบ็ดฝรั่งฝรั่งบ่เคยเห็นฝรั่งจับเบ็ดจังซี่จักเที่ย มีแต่คนลาว <laughs> มีแต่คนลาวพิษโลก ลาวที่ใดเขาก็ใส่กัน บ่เคยเห็นฝรั่ง เอาเบ็ดอันนี้มาตกจักเที่ย พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ผู้ใดน้อบัดนี้ เอิ้นใส่บ่ได้ยินว่ะ เอา เป็นไง
อืม
หมานหรือเปล่า
หมานแต่ตัวมันเล็ก
อืม ปลาอะไร
ปลานิล
ปลานิลเหรอไหนไหนดูที่
เนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
ตัวมันเล็กนิดเดียว
โอ้ก็อย่างนี้แหละ เออปลานิลน้อย
อืม
ขนาดสองนิ้ว
อืม
โอ้ อันนี้ตกเบ็ดนะขนาดตกเบ็ดนะเนี่ยมาแต่มามานานยังเนี่ย
อ่ามา
ฮะ
สามโมงสี่โมง
สามสี่โมงเช้าเหรอ
อืม
โอ้ได้ประมาณสามโลแล้ว ถึงไหม
ไม่รู้อ่ะ
สองกิโลได้อยู่
นะ
เอ้า ไปโอ้ปลาหลดก็มีเหรอ
ตกเยอะ เออได้ตัวนึง
เออ เอามาจากไหน
ท้องพุง
อืม ทางนู้นก็ท้องพงเหมือนกันเหรอ
อืม
ฝั่งนู้นมาด้วยกันได้ป่ะ
ไม่
เหรอ
อืม
อืม พี่น้องไปเบิ้งพี่น้อง ไปเบิ้ง เขามาตกเบ็ดเขาได้บ่ มองหาอยู่หากินเนาะ เออ เป็นไงหมานไหม ฮะ
หน่อยนึง
นิดหน่อยนึงโอ้เหยื่อเดือนเหรอ
เดือน
ฮะ
เดือน
เออ อืมโอ้อันนี้เอา ลำมาเลาะ ฮะ ไหน
ถ่ายวิดีโอไงนะ
เนาะ
จ้ะ
เคยมาบ่อยไหม
อืมไม่ค่อยได้มา
อืม ปลาก็ตัวขนาดนี้แหละ เนี่ยนะเออ เออเข้าท่าดีนะเอาไปทำอะไรกินเนี่ย ปลาร้า
ปลาร้า
ทำปลาร้าก็ได้เอาไปทอดก็ได้เนาะ ทอดกรอบ เอออย่าเดือนหนุนนุ่นก็ ดึงปั๊บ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  ไหนยกยกให้ดูหน่อย
มาหาปลาเหมือนกันไง
โอ้ยมาเที่ยว เนี่ยยกให้ดูหน่อยดิ ดัดลิ้นบ่ทัน <laughs> อำบ้านแล้วบ่กัน
ย่างหันแล้วเลย
โอ้ยเฮ็ดซ่าแท้ เขาได้ป่าคนละสองโลสองโลแล้ว ตกเบ็ดขนาดตกเบ็ดนี่น่ะ
อืม
เออ มันเป็นยังไงจังว่าใส่ทุ่น บ่ให้มันลงถึงพื้น
กันอ่าไว้ลงตรงพื้น
อ๋อ ลงถึงพื้นเดี๋ยวมันสิไปไอ้ไปติดขี้หิน
อ่า
เดี๋ยวสิได้แต่ก้อนหิน
อ่า
<laughs> ปลาสิบ่ได้สิได้แต่ก้อนหินว่าติ ก็เลยต้องเฮ็ดทุ่นมีบ่ละทุ่น
มีทุนมีอยู่เอา
ผู้สาวใส่อยู่ใส่ อัน อันนี้มันรองเท้าผู้ใด ผู้สาวตอบว่าของพ่อข่อยตัวนะ เจ้ากล้าเจ้าคิดว่าข่อยสิกล้าโยนรองเท้าพ่อเจ้าทิ่มบ่ <laughs> เจ้าลองโยนไปแล้ว อันหัวเจ้าบ่แตกกัน <laughs> ฮอดรองเท้าพ่อข่อยก็สิโยนทิ่มมันมีปัญหาอีหยังกับรองเท้าพ่อพุ่นวะเจ้ามาจีบผู้สาวเพิ่นติ <laughs> เอาบัดที่นี่เอาว่ากันไป
เพียทุนนะเยอะแยะเพียทุนนะเพีย
อ๋อทุนแบบนี้เจ้โอ้นี่แหละแบบนี้แล้ว เห็นไกล มากันนานหรือยัง เออ รู้สึกว่าทางเนี้ยทางทางเนี้ยเขาเขาเขาได้คนละห้าโลแล้วอ่ะ เออ ใช่ฮะ ไม่ใช่เอาก้อนหินใส่เข้าไปไง ปลาอยู่สามตัวเอาก้อนหินใส่ไปอีกเป็นห้าโล <laughs> นู่นน่ะโอ้โห อะไรอะขึ้นเยอะแยะเลยน่ะ โอ้โห แล้วไม่ได้ไปเลี้ยงควายเหรอ นึกว่าไปเลี้ยงควาย <laughs> รู้เปล่าเขาถ่ายวิดีโอไว้อยู่เนี่ยเห็นไหม เขาดึงภาพมาใกล้ๆเลยเนี่ย การเสร็จยัง ไม่รู้ไอ้การจะนั่งจะนั่งเรือหรือนั่งบ่าไอ้เชิญไม่รู้ โอ้มีซุนแหพร้อมมีกิม
มีพร้อมเลย
กิมซุนแหกับมีโอ้ จังสี่เนี่ยมันจึงเป็นนักอัน ตกป่าคัก
<laughs>
เออ มีพร้อมหมด ฮอดจ่าสูบก็มี
อืม
อืมบ่มีแต่มาละ
ไหว
<laughs> ดีแต่ว่าเหล้าขาวบ่มีเนาะ ยังซี่มันต้องเหล้าขาวไหม แต่ก่อนตะกี้นี่โอ้ยครับนี่ก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เขียวอ่องตอง หอมดีแท้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหอมดิ อู้ หอมคักเว้ย เอาใหญ่ไปไหนล่ะ เออ น้อยไปปะ ปั้นแน่น เออโยนเอา พี่น้องไปแล้วพระเอกการสิเฮ็ดให้เบิ่ง บัดลืมลืมสอดลืมสอดเอ็นเออลืมสอดเอ็นโยนเอา
รีสอร์ท
เอาโยนเอาหนึ่ง นับบ่
เอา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 
เอาหนึ่งสองสาม อึ๊บปุ่นน่ะโอ้ย
โอ้ไก่เล็บ
มันคือบ่ลงอ่ะ นั่นกัน มึง
ลงตามเกิน
อ๋ออ๋อ โอ้น้ำมันเลือกอยู่
อืม
โอ้เอาไปเอาไหม ปั่นไหม โอ้ มาคุกคุกคักๆเถอะล่ะ
จักจัก
นี่แหละมันสีหมานกันแบบนี้ล่ะ <laughs> หมานแท้ละมือนี่ อืมมันหมานเด้อมือนี่ มือแรกแหกหมาน อืมปั้นดีๆ โยนเลยดิ มันเปียกน้ำบ่มึงไปให้มันจุ่มน้ำให้มันเปียกดีๆนะมึงพี่อันนี้ให้ดีๆนะ
พอแล้ว
ว่าสิ เอา อึ๊บ เออ นั่น ไปแล้ว ปลาซิวติดบ่
บ่ นี่นี่ล้อหลังที่สอง
เออเอาหลังที่สองมาบัดนี้ อืม เอายัง บัดนี้ลงไหนลงนี่ติ
ลงพี่เลยตัวเนี้ย
เออลงนี่เอาป่ะ โอ้ มันเก่งดิ การมันเก่งดิ โอ้อันนี้ควงได้เลยวะติ เอา ควงให้เบิ่งได้ ทุนมันต่ำเกินบ่ เออทุนมันต่ำเกินเอาขึ้นไปอีก เออ
เอาละ
อย่ามันเกียดิน เออเอาไป เอาต้องไหน
ซองบ่ได้เลย
ฮะ เออมึงโยนไปก็ได้ดอก ไม่จำเป็นต้องเอาไปไกลดอก อืมเอาเลย ปิ้วตับนั่น นั่นจมดียัง เอาบัดเนี่ย เขาก็รอเบิ่งก่อนเนาะ รอเบิ่งอีกสามชั่วโมงบ่
ครับโอ้ไม่นั่นหรอก
ที่ สักห้านาทีสิบนาที เอาต้องรอเบิ่งทุนมันบ่ อ๋อรอเบิ่งทุนมันมันมันที่ดินบ่วะติ โอ้ อืมประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ไปเอารอเบิ่งก่อนเนาะนั่นไปอีกแล้ว ตอนนี้ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วไปเอาไกลเลยบ่
อ่าอันนี้ไม่ใช่ทุ่น
ฮะ
อันนี้ไม่ได้ใช่ทุ่นเอาเดี๋ยวจม
อ๋ออย่าจม ทุกคนทุกคน ตอดแล้วตอดแล้วเห็นทุ่นบ่ เห็นทุ่นบ่ อ่าทุ่นขาวๆนี่น้อย อ่ามันตอดแล้วดิ้นแป๊บแป๊บแป๊บแล้ว นั่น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  นั่นนั่น ดิ้นแล้วดิ้นแล้วมันดิ้นมันล้มหรือมันอีหยังเลย
ปลาติด
ปลาติดนี่เนาะบ่แม่นล้มเนาะ
มันล่มหรอก
เออ เอาเอาเดี๋ยวรออีกหน่อยถึงเวลาเอาขึ้นละลองเบิ่งที่
ครับรออีกน้อย
สิได้บ่ ลองดูเอาติดหยัง ฟืบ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  แม่นบ่การ แม่นบ่การ การแม่นหยังนะการ หือ โอ้ เอาแล้ววะเอาดึงขึ้น ปึ๊บ อ๋อ เออ มีแต่ป่ากะดีทั้งนั้นเลยบัดนี้ลงมาอีกพี่น้อง ลงไหมลงไหม ทางใด พุ่นพุ่นพุ่น อันอันอันว่าหันอยู่ใด
พูน
ฮะ
อันหันพูน
เอออันนี้คงเป็นนี้ เอาลงนี่ก็ได้เอาเช่นกันเอาอีกแล้วเอา กิ้ว ตุ๊บ
ไกลนี่ละ
เออไม่ต้องไปไกล อืมขั้นที่สองขั้นที่สอง จึบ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  นั่นนั่นนั่น จักโต โอ้ ได้สองโตโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ มันปลาคัดตัวนี้เนาะ อันนี้มันจากเส้นก่อนสี่เส้น
อันนี้สี่
สี่เส้น เออสี่เส้นเจอปลาคัดอยู่ เออ ปลานิล ขนาดสองสามนิ้ว
โอ้ยสามเส้นมันหนามากเลยนะปวดยากเนาะ
เออแม่นอยู่
ต่อไปต้องเอาหากับสี่
แม่นเอาหากับสี่
หก
สี่หาหก
อืม
อืมประมาณนั้น เอาโปดมาเนี่ย โปดเองก็ได้มั้ง
ปวดเองได้ได้ได้
ใส่เล็บจิกเอา จับบีบหางที่เอาปล่อยเลยปล่อยปล่อยส่วนพุ่นปล่อยส่วนนี้จับทีเลย เออ เสี้ยนป่าปลดป่าบ่ปิ่น <laughs> จับเต็มมือเลย อืม เล็บจิก นั่นแหละ พี่พี่พี่ ทำเล็บจิกบ่หูนั่นเสร็จ โอ้ สี่เส้นนี่ปลาคัดหน่อยนึง อืมแต่มันก็ติดหน่อยหน่อยนี่ก็ได้มาอีกแล้วครับ อันนี้ อันนี้รอบที่สามบ่ อันวะ
รอบที่สามรอบที่สาม
รอบที่สามว้าเขาท่าตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดตัวอีรอบนี้แปดตัวห่วย
อ่า
เริ่มค่ำก็เริ่มดีขึ้นตัวละ <laughs> เออเขาท่าเขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ เป็นไง เป็นไงได้ไหม เอาอันนี้เบ็ดหรืออะไรเนี่ย
ไหน
อันนั้นเหรอ โอ้มานานยังเนี่ย
หมาพักนี่แหละ
อืมโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
พวกนี้มาก่อนมั้ง
เหรอนั่น โอ้ เขาท่าตัวละ กับผู้สาวผู้สาวหวาด ขอดูหน้าหน่อยดิ
ไม่สวยอย่ามามอง
ไม่สวยไม่สวยได้ไงโอ้โหสวยจะตาย
โอ้โหขี้หลี
อืม
แก่ด้วยนะ
สวย สวยไปหมด
หมดเลย
<laughs> ปาด เอาไปทำไงกินเนี่ย
ฮะ
ทำไงกิน
โอ้ยไปทำปลาเกลือตัวเนาะ
ทำ ทำปลาร้า ปลากรอบ
โอ้ย
ปลาทอด
ปลาละทำได้หมดอะ
อืม
ทำกินอะเมนู
อันนั้นอันนั้นลงดีไหม
ไหน
ติดดีไหม
ก็ถ้ามันไอ้นั้นก็ติด
อืม
เริ่มติดแล้วนะ
ไหน
ได้สองตัวสามตัวมั่ง
เออ
สองตัวมั่ง
เออในตรงนี้มันร่มดีนะ
ล่มเองถึงแล้วเลิกนั่งตรงนี้ไง
อืม ทางนู้นมันแดดอ่ะ ใครลงไข่เนี่ย
ไม่รู้พวกใครไม่รู้
โอ้พี่น้องงามๆเลยน้องพี่น้อง เบิ่งวิวเบิ่งวิว วิวปั่นปั่นวิวเป็นล้านพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง วิวเป็นล้าน โอ้ งามๆเลย วิวงามงามแท้ๆได้
จุ่มน้ำได้สิ
พูดให้ฟังหน่อยสิ
หืม
พูดให้ฟังหน่อยสิ
พูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็ได้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยจะมีด้วย
อืม ดู ดูปลา ดูปลาซิวมันขึ้น ปลาซิวหรือปลาอะไร
ไหน
เนี่ยที่มันขึ้นป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
ปลาน้อย
อืม
คอยกินเหยื่อเอง
มากี่โมงเนี่ย
มาโอ้ยจน บ่ายสองบ่ายสามแล้วมาจน
อันนี้ปลาเป็นเป็นปลาติดอะไรเนี่ย
ปลา
ฮะ
ปลาอีเขาเรียกปลานิลน้อย
ปลานิลน้อยแหละมันติดอะไรติดเอ่อ อะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกตะข่าย
เออ
ตะข่ายอะไรนะกระสือ
บาตะโก้
เออกระสายตะข่ายตะกร้อ เอาปลาช่อนโตๆสักตัวดินั่นเอาอีกแล้ว นั่นเออ สองตัว เออ โอ้เหยื่อไม่ใส่สักทีเนี่ย เหยื่อจนจ่อยหมดแล้วเนี่ย
มันจะใส่อีก
ใช้เหยื่ออะไรเนี่ย
ขนมปังสิ
ขนมปังกับอะไร
ขนมปังกับหัวอาหาร
หัวอาหารใช้หัวเชื้อปะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คือใช้แบบมันเป็นไอ้นะนะเป็นผงนะ ทั้งหัวเชื่อมเป็นน้ำ
อ๋อเขาเรียกตัวอะไรนะตัวเขียวๆนะ เขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
ลืมชื่อละ
ซื้อมาให้อ่ะก็ใช้ตามแนวเขานั่นแหละ
อืม พอได้อยู่ พี่น้องกัน
พอเลี้ยงชีพอ่ะ
อ่า
พอเลี้ยงชีวิตตัวเองในครอบครัวตัวเองก็เอาละ
เออเลี้ยงให้อ้วน
อ้วนเอง
เลี้ยงผัวให้อ้วน <laughs> ไปไหนอยู่นี่หรือเปล่า
อืม นู่นบ่อนควายนั่น
เออ
ไอ้นั่นปากเขากินเองเขาเขาเขาอ้วนนี่
เออเอาแล้วไอ้ไหมเห็นไอ้ไหมมาไม่ใช่เหรอ
ที่ไม่เขาไปนั่นแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปอะไรวะ แบกปืนไปแล้ววะ
อ๋อ
เนี่ยเกลียดมันอย่างนี้เนี่ย
เป็นไง
ชอบลูกเอง
มันเป็นถุงยังไง
ฮะ
มันเป็นถุงยังไง
ที่ไปตกนั้นเป็นแบบไหนนะที่การตกอ่ะ
มันก็เป็นแบบเดียวน่ะแบบนี้แหละคล้ายๆมันติดกันอ่ะ มันเป็นถุงข้างในอ่ะ ปากเดียวยังบ่เบิดเทียบพี่น้อง <laughs> ปากเดียวตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่ออกยัง
ออกแล้ว
ออกแล้วโอ้ ห่วย ทรงคือตัวละพี่น้อง ได้แล้วสองโลครึ่งแล้ว รวมน้ำพร้อม <laughs> รวมน้ำสองโลครึ่งแล้ว ไว้ได้เป็น เกือบโลตัวนี้ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ก็ได้ประมาณได้เวลาอันสมควรครับพี่น้อง ก็ลงพักหนึ่งเพราะว่ามาทดสอบเบิ่งซื่อๆครับว่าที่ ได้บ่ <laughs> ผลปรากฏว่าโอเคอยู่ดีครับเออพอได้อยู่ เออ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองโลกว่าๆมาอยู่ที่ชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมงบ่ถึงสองชั่วโมงดีเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคผลสำเร็จครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า อี พี หน้าครับยังไงก็กดติดตามพ่อใหญ่เชิญเด้อรู้สึกว่ายอดวิว เอ่อลดลงลดลง <laughs> เหลืออยู่หน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ก็ พยายามเนาะเอ่อพ่อใหญ่เชิญก็พยายามที่สิเฮ็ดคลิปดีๆอันที่มีสาระมีประโยชน์หลายๆแต่มันก็ยากนะครับ ยากกับเอ่อหลายๆอย่างหลายๆด้านเนาะครับพี่น้อง ยังไงก็ เอ่อช่วยกันติดตามช่วยกัน กด ครับพี่น้องก็สวัสดีแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ